มันเกิดอารมณ์ไหม ปรุงไปปรุงมาอย่างนั้นอย่างนี้เอาไปเกิดเป็นอารมณ์เลย เพราะไอ้ปัญหานี่แหละ ท่านจะเรียกนิวรณ์หรือวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยเข้าใจคำ ลังเลสงสัยไหมวิจิกิจฉาไหม มึงเต็มไปด้วยนิวรณ์มึงไม่รู้ทันมัน กามพยาบาทกามราคะเกิดจากสุขเนี่ย ตัวเปิดเกมนิวรณ์ห้าเนี่ย ตัวความคิดนี่แหละ เพราะฉะนั้น ถ้าดูลมมากๆมันก็เป็นฌานเป็นสมาธิพอมีเป็นสมาธินิวรณ์มันก็ไม่มีไง ถ้ามีนิวรณ์สมาธิก็ไม่มีมึงไม่มีสมาธิ มันก็เลยสงสัยสมาธิไม่ใช่ไปนั่งนะ เป็นอยู่ตลอดเวลาคือตัวสติเป็นตัวกำกับสมาธิรู้ทันความคิดตัวเองนั่นแหละ ทีนี้นั่งอยู่ไหนก็สงบ ไม่มีปัญหากับคนอื่นด้วยเห็นไหมไม่มีปัญหากับตัวเองด้วยมา